สวัสดีครับ เทสก่อนส่งนะครับกับ YashicaElectro ตัวนี้เป็น GS รหัส 595 นะครับ ตัวนี้คือตัวที่ลูกค้ารื้อมาก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ แล้วก็มีบางส่วนที่ ต้องเปลี่ยน อะไหล่บางส่วนที่ต้องเปลี่ยนเช่นตัวนี้ นี่นะครับ มันเป็นตัวเช็คแบตเตอรี่นะ ก็คือตัวเดียวกันนั่นแหละ แต่อันนี้มันหัก พอมันหักเนี่ยก็เลยต้องเปลี่ยนนะครับ อันนี้เปลี่ยน แล้วก็ตัวรังถ่าน มันแตกนะ ตัวนี้ก็เปลี่ยนไปให้นะครับ แล้วก็มีสายไฟ ในส่วนที่จำเป็นต้องเปลี่ยนนะ แล้วก็ พวกหลอดไฟอะไรพวกนี้ เพราะมันเป็นรอยต่อมา ผมขี้เกียจไปต่อติดตรงสายนี้นะครับ เพราะว่าการเชื่อมบางส่วนมันเชื่อมยาก เปลี่ยนง่ายกว่านะ ผมก็เลยเปลี่ยนไป แล้วก็ที่เปลี่ยนไปเยอะๆก็น่าจะมีพวกสายไฟเดินสายไฟใหม่นะครับ ทีนี้ ตอนนี้กล้องมันสมบูรณ์ละใช้งานได้ตามปกติละ อันนี้ผมให้ดูสภาพภายนอกก่อนแล้วกัน สภาพภายนอกนะครับ ตัวเลนส์ ล้างแล้วใส่ปิ๊ง พวก ฟองน้ำเก่าเนี่ยเปลี่ยนออกหมดนะครับ ฟองน้ำที่อยู่ด้านในเลนนะ ตัว smooth ตัวโฟกัส smooth นะครับ เพราะว่าตัวนี้รื้อทั้งเบ้าเลนออกมาเลยนะครับ เพื่อที่จะไปถึงกลไก แก้ไขในส่วนที่ตัวกล้องไม่ทำงานนะ ทีนี้มาดูภายใน ภายในก็ล้างทำความสะอาดไปแล้วนะครับ บุกันแสงไปให้ใหม่ เรียบร้อยละ ตัวโฟกัส ตัวช่วยโฟกัสนี่ก็ ล้างทำความสะอาดไปให้แล้วนะครับ ผมอาจจะไม่ได้ถ่ายละเอียดนะ เพราะว่ามันถ่ายยากนะครับ แต่ล้างไปให้ละ ใส่ปิ๊งพร้อมตั้งจูนนะครับ ต่อมามา test เรื่องระบบกัน อันนี้ตัวปรับ คลิกโหมดนะครับ มี B Auto และ Flash คลิกตามปกตินะ ตัวปรับ F ไม่หนืดไม่ฝืดไปนะครับ ตัวโฟกัส smooth ดี ต่อมา เป็นตัวล็อกโฟกัส ไม่ใช่ล็อกโฟกัส ล็อกชัตเตอร์ นี่ผมขึ้นชัตเตอร์ไปแล้วนะ ถ้าเกิดตำแหน่งมันอยู่ที่ล็อกเนี่ย ก็คือจะไม่สามารถกดได้ แต่ถ้าปลดปุ๊บ มันก็สามารถกดได้ กดถ่ายได้ ต่อมา ตัวปรับ ISO ตัวปรับ ISO หมุนได้ตามปกตินะครับ ผมจะหมุนไปถึง1,000เลยแล้วกันหมุนสุดไปถึง1,000นะ mark ตรง แล้วก็มาดูที่ตรงนี้ด้วยนะครับ เนี่ย barn door มันต้องเปิดนะ เห็นไหม จะมี barn door เนี่ยเห็นละ คือถ้าหมุนกลับมาเนี่ย barn door มันก็จะแคบลง เวลาซื้อกล้องก็ลองเช็คกันดูนะครับ อันนี้ผมจะตั้งไว้ที่100แล้วกัน ตั้งไว้ที่100 ต่อมาเช็คแบตเตอรี่ เช็คแบตเตอรี่ติดนะครับ แล้วก็ไฟ slow over ผมจะ test ไฟ slow ไฟ slow ขึ้นนะครับ ต่อมา test ไฟ over ไฟ over ขึ้นนะครับ เห็นไหม ต่อมาผมจะ test เจ้าตัวนับฟิล์ม จะ test ไปประมาณถึง6พอนะครับ อันนี้ขึ้น2ละ 3 4 5 6 7 ทีนี้ restart โดยการเปิดฝาหลัง ก็กลับไปที่ S นะครับ reset นะ ต่อมา test shutter B อันนี้คือ shutter B เปิดเต็มนะครับ แล้วก็ test F ไปด้วย คลิกทุก F นะ อันนี้ F16 อันนี้ 1.1.7 ตามปกตินะครับ ต่อมา test ระบบแฟลช ระบบแฟลชเปิดที่ 30 นะ แล้วก็อีกเรื่องเวลาขึ้นชัตเตอร์เนี่ย พอกดชัตเตอร์ทิ้งไปเนี่ยปุ๊บ มันจะเวลาขึ้นชัตเตอร์อีกครั้งมันจะมีเสียงแป๊กนะครับ เนี่ยแบบเนี้ย อันนี้คือปกตินะ ต่อมาโหมด auto นะครับ test โหมด auto โหมด auto ปุ๊บ อันนี้ผม test ที่ speed shutter 1.7 นะครับ speed ก็จะไว ถ้าเอามือปิดวัดแสงเนี่ย speed มันก็จะช้านะ เห็นไหม อีกทีนะครับ เอามือปิดวัดแสง speed จะช้า ถ้าไม่เอามือปิดเนี่ย speed ก็จะไวตามปกติ สักครู่นะครับ เช่นเดียวกันถ้าปรับไปที่ F11 ก็ได้อะ speed ก็จะช้านะครับ เห็นไหม ก็คือมันเปิดตามค่าแสงตามปกตินะครับ ต่อมาผมจะ test timer ขึ้นชัตเตอร์แล้ว ขึ้น timer แล้ว กดชัตเตอร์ปุ๊บ timer วิ่งนะครับ อีกทีไหม ขึ้นชัตเตอร์ กด timer กดชัตเตอร์ อันนี้ผมเปิดที่ 1.7 นะ โอเค ตัวกล้องทำงาน ต่อมา ตัว reload ฟิล์มกลับหนามเตยนี่นะ มันไม่สามารถโหลดฟิล์มกลับได้นะครับ ถ้ากดปุ่มนี้ปุ๊บ มันก็จะหมุนได้ ถ้าต้องการ ยกเลิกก็ขึ้นชัตเตอร์ปุ๊บ มันก็จะล็อกเหมือนเดิมละ โอเค อื่นๆ ก็ไม่มีอะไรละ ตัวกล้องทำงานเต็มระบบนะครับ ผม ขออนุญาตจบคลิปวิดีโอนี้ไว้เท่านี้แล้วกัน ขอบคุณครับ